เมื่อเทพเจ้า thor อยากกินส้มตำ กินธรรมดาโลกไม่จำ สายฟ้าต้องมีความแซ่บต้องซีด เมื่อธานอสลองกินส้มตำ
เอามันจานใหญ่แบบนี้เลย พูนๆกันไปเลย ออม เอาถึงปากเลย โอ้ยทำไมมันเผ็ดอย่างงี้ เผ็ดไม่เกรงใจใครเลยนะ
เมื่ออควาแมนมากินส้มตำที่เมืองไทย
โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย แค่ตักขึ้นมาไฟก็ลุกแล้ว เอาวะ สักคำก็ยังดี คนยืนดูเต็มเลย โอ้โห คำเดียวก็ไฟลุกแล้ว โอ้โห จะให้ใครเห็นน้ำตาไม่ได้เลย โอ้โห เผ็ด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  ฮึบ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 
เมื่อกรีนเลนเทอร์ลองกินส้มตำ อุณหภูมิความเผ็ดก็จะเป็นแบบนี้
อุ๊ย เผ็ดมาก เผ็ดจริงๆ พ่นออกมาเป็นไฟก็ยังเผ็ดอยู่ดี โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขอแปลงร่างก่อนนะ
โอ๊ย แปลงเป็นสาวสวยขนาดนี้ เข้ากับบรรยากาศกินเผ็ดๆแซ่บซีดเลย